มาแล้วทุกคน สำหรับผู้ใดที่อยากเบิ่งเครื่องดำนามือหมุนครับ เดี๋ยวมาลองให้เบิ่งครับผม เดี๋ยวสิลองให้เบิ่งจักหน่อยเด้อครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็พวมสิเริ่มเอาลงใหม่ครับ บ่มีคนจับกล้องให้ครับ เลยตั้งกล้องไว้ครับ มันก็ดำได้อยู่เด้ครับ แต่มันก็ปุ้มก้าในจักหน่อยครับ ตอนใดมันคีบบ่ถูกเราก็ได้ออกมาซ้ำมาแซมเอาครับ ตอนดึงขึ้นหม้องบ่มีน้ำนี่ เมื่อยแฮงครับทุกคน บ่มีแนวฮาวครับ เมื่อยแฮงขนาดพี่น้อง ตอนดึงขึ้นโนนนี่ครับ ธรรมดาต้องเอาน้ำไว้จักหน่อยครับ เลียๆครับจักหน่อย พอเป็นแฉะๆนี่ครับ นี่ครับมาเบิ่งใกล้ๆนำกันใหม่ครับนี่ครับ วิธีการดำ บ่มีคนจับกล้องครับ ตั้งกล้องไว้ครับ มันเห็นกาดบ่ชัดปานใดเด้อครับ แดดแฮงครับมื้อนี้ ย้อนแสงกับปานนั้นครับ เป็นมืดๆครับผม ก็ดำได้ตามปกติครับ แต่มันก็บ่งามคือคนดำเด้อครับ บางเทื่อมันก็ถูก ดำถูกฮอยตีนครับ มันก็ล้มเบิดครับ เป็นจานออกครับ นี่ครับผลงานของเรา แล้วแต่เราลากเด้อครับ คันเราลากเร็วหลายมันก็สิห่างครับนี่ มันสิว่างครับ แล้วค่อยย่างเอาครับ นี่ครับ ดินมันเหนียวโพดครับ มันเป็นดินทรายครับ คาดไว้แล้วคืนหนึ่งครับนี่มันบ่อยากถมครับ ดินแข็งแฮงครับ ดำบ่ค่อยได้ปานใดครับ เมื่อยก็เมื่อยครับ มันบ่คือเครื่องเด้อครับพี่น้อง เมื่อยอยากตายครับ แต่ลากเครื่องอันนี้ก็ดี ถ้ามีน้ำนะไคแหน่จักหน่อยครับ นี่ครับ มาเบิ่งใหม่ครับ ตัวนี้เป็นไร่มีน้ำนะครับ แต่ดินสิแข็งแหน่จักหน่อยครับไร่นี้ มีแต่หัวหญ้าครับทางพื้นก็ดี รถไถเดินตามคาดเอาครับ มันบ่คือรถไถใหญ่ปั่นเอาครับ นี่ครับ มันก็สิดำได้อยู่ครับ ประมาณนึงครับ ถามว่าเต็มร้อยบ่ มันก็บ่เด้อครับ บ่คือมือคนดำเด้อครับ ขนาดมือคนดำ ปักลงถืกฮอยตีนมันก็ยังได้ถอดขึ้นดำใหม่ครับ อันนี้มันปักลงเทื่อเดียวแล้ว เราบ่มีโอกาสถอดขึ้นครับ ย่างไปเรื่อยๆครับ แต่เราก็ได้สิได้เลาะซ้ำแซมเอานำก้นครับ แต่สำหรับผู้ใดที่บ่ซีเรียสปานใดก็บ่เป็นหยังครับ ค่อยๆเฮ็ดเอาครับ แต่อันนี้เทิงแดดเทิงร้อนครับ เมื่อยแฮงครับ ลากอันนี้ก็ดี แต่ถามว่าดำได้บ่ มันก็ดำได้อยู่ครับ แต่มันก็บ่เฮามือของเฮาครับ บ่เฮามือของเฮาเองครับ ดำเอา แต่มาวันปักถึกฮอยตีนนี่โอ้ย ล่มเบิดครับ บางเทื่อหม้องมีน้ำบางเต็ก ฟูอ่างลางเลยครับ นี่ครับ ตามในคลิปเลย ดำได้ก็สิประมาณนี้เด้อครับ อันนี้ก็สิบ่คล่องปานใดเด้อครับ หัดดำคือกันครับ นี่ครับ ผลงาน ดำไปเมื่อกี้นี้ครับ นี่ครับ ดำไปบางหันครับนี่ ย่างเร็วโพดครับ ดินก็แข็งครับหม้องนี้ ปักบ่อยากลงเลยครับ นี่ครับ ผลงานที่เราดำมาก่อนหน้านี้ครับ นี่ครับ บ่ได้ถ่ายครับ ตอนนี้ตอนดำ นี่ครับ มันก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับ ตัวนี้ใส่เครื่องดำเด้อครับนี่ ก้ามันก็สิออกปุ่มๆหลายๆนะครับ คันปรับก้าน้อยหน่อยบัด บางเทื่อมันก็คีบบ่ถืกครับ ก็เลยปรับปุ่มๆหลายๆไปครับ ถ้าเราปรับใส่ก้าเป็นกีบใหญ่ๆ บัดเวลาไปถืกมัดก้าเส้นแลบๆน้อยๆ มันก็สิปุ่มก้าครับ มันเป็นธรรมดาของเครื่องจักรครับ ก็แล้วแต่มันสิ คีบมาได้น้อยได้หลายเท่าใดครับ นี่ครับผลงานเฮา ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณที่รับชมด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ